นะครับกล่าวสวัสดีนะครับวันนี้ พบกับผมนะครับแอดมินบิวนะครับวันนี้มาอัปเดตสต็อกกันนะครับในเดือน กุมภาพันธ์นะปี 2566 นะครับว่าตอนนี้เรามีรถอะไรขายกันบ้างนะครับเผื่อใครมองหารถอยู่นะว่าตอนนี้ที่คิงคองเขามีรถอะไรขายนะครับเหลือรถอะไรกันบ้างมีรถอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับลองดูไลฟ์สดนี้วิดีโอนี้นะครับ ก็จะรู้นะว่ามีรถอะไรนะครับขายนะครับ ราคาเท่าไหร่และเดือนนี้มีโปรโมชั่นอะไรนะครับ ใครที่เข้ามาก็ฝากกันนิดนึงนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันหน่อย นะก็ยาวๆไปเลยนะครับวันนี้ ตอนนี้นะครับทางร้านก็มีโปรโมชั่นนะครับ นะเป็นในส่วนของส่วนลดนะครับมูลค่า 20,000 บาทนะครับส่วนลดมูลค่า 20,000 บาท นะจากราคาหน้าป้ายนะครับทุกคันเลยนะ ให้ส่วนลดนะครับมูลค่า 20,000 บาท ทางนี้นะครับออกรถกับร้านเรานะนอกจากส่วนลดตรงนี้นะครับที่คุณจะได้ นะสิ่งที่คุณได้นะครับจะมีในส่วนของค่าจัดไฟแนนซ์นะครับค่าโอนนะภาษีพรบประกันภัยนะครับ สิ่งของเหล่านี้ฟรีทุกอย่างนะครับลูกค้าไม่ต้องควักเงินจ่ายเองนะครับ ออกรถกับเราก็มีบริการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับขัดสีให้ใหม่นะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับเติมน้ำมันให้ด้วยนะไม่ใช่ว่าขีดเดียวนะฮะเติมน้ำมันให้ด้วยนะออกรถไปก็วิ่งใช้งานก็ได้เลยนะครับยิ่งพวกรถตอนเดียวนะพวกรถคอกรถตู้ทึบนะครับทางร้านเรา บริการจด ทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องไปวุ่นวายที่ขนส่งนะ ฮะ ก็ออกรถไปก็ขับใช้งานกันได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้พาดูรถกันเลยดีกว่านะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับว่ามีรถอะไรขายกันบ้างนะเรามาดูกันนะครับ คันแรกคันนี้เป็นรถตอนเดียวนะหลังคาตู้ทึบ2.10 เมตรนะครับ นะปีใหม่ๆเลยนะคันนี้เป็น Revo นะครับเครื่อง 2.4 นะปี 2022 นะครับกับราคาอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นนะครับ 429,000 บาท นะฮะ ใครสนใจก็ลองมาดูกันได้นะครับ ถัดไปนะครับเป็นไททันนะ ปี 2021 นะครับไมล์หมื่นกว่าโลเท่านั้นคันนี้แต่งนะครับสภาพสวยๆกันเลยนะฮะแต่งสภาพสวยๆกันเลยนะแต่งลุยๆนะครับ นะกันชนหน้าท้ายเป็นเหล็กนะครับมีบันไดเหล็กด้านข้างนะครับ ล้อลุยๆยางแบบนี้นะครับ นะสภาพสวยๆนะครับคันนี้ นี่นะครับเป็นรถตอนเดียวนะครับ 4 wheel นะ ขับเข้าสวนเข้าไร่สบายๆกันเลยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับ 559,000 บาท นะครับ ขอเช็คเสียงนิดนึงนะครับ โอเคนะฮะ ไปดูกันต่อนะครับคันถัดไปคันนี้เป็นรถตอนเดียวเช่นกันนะครับกับ Toyota นะ Hilux Revo นะครับคันนี้เครื่องยนต์ 2008 นะครับ 2.8 นะ ด้านหลังโล่งๆแบบนี้นะครับลูกค้าอยากได้อะไรแจ้งนะครับเดี๋ยวใส่ให้นะจะใส่คอกหรือใส่ตู้ทึบนะครับ มาดูช่วงล่างกันนิดนึงคันนี้เป็นล้อกระทะเพลาลอยนะครับเป็นล้อกระทะผ่าเพลาลอยนะครับมีเสริมแหนบให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มีโช้คนะเสริมโช้คมาเพิ่มเติมนะครับ บอกเลยว่าคันนี้พร้อมใช้งานนะครับ ทุกน้ำหนัก3ตัน4ตัน5ตันได้นะคันนี้นะครับ นะใครที่สนใจนะลองมาดูกันก่อนนะครับ คันนี้ขายกันอยู่ที่ราคานะครับ 519,000 บาทรถปี 2022 เช่นกันนะครับ 519,000 บาทรถปี 2022 นะครับ นะถัดไปดู D-Max กันบ้างนะครับคันนี้ Isuzu D-Max นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับเครื่อง 3,000 นะคันนี้ปี 2021 นะครับกับราคา 539,000 บาทนะ 539,000 บาท นะครับมาดูด้านหลังได้อะไรกันบ้างนะครับมีคอกให้นะครับคันนี้นะเป็นล้อกระทะเพลาลอย เช่นกันนะครับ ด้านล่างกันบ้างนี่นะฮะเสริมแหนบเรียบร้อยนะครับ นะมีโช้ค เสริมมาให้เพิ่มเติมนะครับ นี่นะฮะแบบนี้เลยนะครับ ก็ใครมองหานะครับรถคอกนะ ชอบในแบรนด์ยี่ห้อ Isuzu นะครับเครื่อง 3,000 ลองมาดูคันนี้กันได้นะครับปี 2021 ใหม่ๆกันเลยนะครับ ถัดไปนะครับคันนี้ Isuzu D-Max นะครับเครื่อง 3,000 นะครับเป็นรถตู้ทึบนะครับรถตู้ทึบนะคันนี้นะครับสภาพสวยๆเช่นกันนะครับ กับรถปี 2021 นะครับราคา 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทนะครับรถปี 2021 นะครับ บอกเลยนะสภาพสวยๆนะครับคันนี้คันถัดไปนะครับเป็นรถตู้เย็นนะครับรถตู้เย็นนะคันนี้ปีใหม่ๆเช่นกันนะครับรถปี 2018 กันเลยนะครับรถปี 2018 นะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ นะสภาพสวยๆเช่นกันนะครับรถตู้เย็นนะไม่ค่อยมีนะครับ คันนี้ราคานะ 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาทย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับรถทุกคันนะ รถ ราคานะครับมูลค่า 20,000 บาทนะครับรถมูลค่า 20,000 บาทจากหน้าป้ายนะครับนะคุณลูกค้าหรือท่านผู้ชมนะไป คิดคำนวณเอาเองนะครับว่าราคาที่ผมแจ้งไปทุกคันนะลดให้ได้อีก 20,000 บาทนะครับ ไปดูกันต่อคันถัดไปครับคันนี้เป็นรีโวนะกระบะแคปตัวสูงนะครับเกียร์ออโต้นะคันนี้มีหลังคาให้ด้วยนะครับ เป็นตัว 2.4e นะครับปี 2017 นะครับกับราคา 479,000 บาทนะ 479,000 บาทนะครับ สภาพสวยๆนะเป็น Revo โฉมแรกนะครับ นะ เกียร์ออโต้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ถัดไปนะครับเป็น Toyota นะครับ Toyota Vigo Champ นะครับคันนี้เป็นกระบะแคปตัวสูงนะครับกระบะแคปตัวสูงนะ ปี 2014 นะครับกับรุ่น 2.5e นะครับคันนี้มีชุดเครื่องเสียงแถมให้ด้วยนะครับด้านใน นะใครออกไปได้แบบว่าสายบันเทิงนะครับชื่นชอบกันแน่นอนนะครับกับคันนี้นะราคาอยู่ที่ 419,000 บาทนะครับ 419,000 บาทถ้าหากส่วนลดโปรโมชั่นไปนะเหลือเพียงนะครับ 399,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ นะได้วีโก้แชมป์แคปตัวสูงแถมชุดเครื่องเสียงบอกเลยถูกมากนะครับ ถัดไปนะครับกับ Isuzu D-Max นะ Isuzu D-Max นะครับคันนี้เป็นโฉมปี 2020 นะครับกับรุ่น 1.9 LDA นะครับเป็นกระบะ แคปยกสูงนะครับสภาพสวยๆกันเลยนะครับ คันนี้ราคานะ 619,000 บาทนะครับ 619,000 บาทนะครับ นะใครสนใจมองหาอยู่นะครับลองมาดูกันนะวิ่งน้อยมากๆนะครับ ประมาณ 20,000 โลเองนะฮะ ไม่ประมาณ 20,000 นะครับ ออกใหม่ป้ายแดงบอกเลยว่าแพงมากนะครับอันนี้เหลือ 619,000 บาทนะครับ ถัดไปเป็น Revo นะครับกระบะแคปตัวเตี้ยนะคันนี้นะครับปี 2022 นะครับกระบะแคปตัวเตี้ยปี 2022 ใส่แม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับภายในมีชุดเครื่องเสียงเบิ่มๆนะครับ1ชุดนะครับบอกเลยว่าอลังการมากนะคันนี้นะฮะ สภาพสวยๆนะครับไม่ประมาณ 30,000 โลนะครับ เกียร์ออโต้นะคันนี้ราคาอยู่ที่ 529,000 บาทนะ 529,000 บาทนะครับ ถัดไปเป็น Revo 4 ประตูกันบ้างนะครับคันนี้นะ Revo 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ4 ประตูตัวเตี้ย Z Edition นะครับ คันนี้เป็นรุ่น 2.4 Entry นะฮะรถปี 2021 นะครับ กับราคา 549,000 บาท 549,000 บาทได้กระบะ 4 ประตูตัวเตี้ยใส่แม็กยางใหม่เรียบร้อยนะครับ สภาพสวยๆกันเลยนะ ถัดไปนะครับ Revo เช่นกันคันนี้สีขาวนะครับเป็นกระบะ แคปตัวเตี้ยนะครับเกียร์ธรรมดานะคันนี้นะครับคันนี้เป็นรถปี 2020 นะครับ ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะ 499,000 บาท ได้แม็กยางใหม่เช่นกันนะครับ นะสวยๆ ถัดไปเป็น r e v o นะโฉม generation ที่ 2 นะครับ หรือเรียกกันทั่วๆไปก็หน้าล็อกโคนะครับ คันนี้เป็นกระบะแคปตัวสูงนะ กระบะแคปตัวสูงนะครับ ปี 2019 เลยนะ ปี 2019 นะครับ กับรุ่น 2.4e Plus นะครับ 2.4e Plus นะครับ ราคา 559,000 บาท 559,000 บาทนะครับ นะสนใจก็มาดูมาชมกันนะครับ คันถัดไปเป็น 4 ประตูตัวสูงนะ 4 ประตูตัวสูงนะครับ คันนี้เป็นรุ่นท็อปนะ 2.4 High นะครับ เป็นรถกระบะ 4 ประตูตัวสูง สีขาวมุกเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ รถปี 2020 นะครับ รถปี 2020 นะ ราคาอยู่ที่ 779,000 บาท 779,000 บาทนะครับ สภาพสวยๆ สนใจมาดูกันนะครับ คันนี้บอกเลยว่า ไมล์น้อยที่สุดในร้านนะครับนะณตอนนี้นะครับ แล้วก็น่าจะน้อยมากๆในบรรดารถมือสองทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ เพราะว่าคันนี้ไมล์แค่ 2,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ไมล์แค่ 2,000 กิโลเมตรนะ คันนี้นะครับเป็นรถปี 2021 <coughs> ขออภัยครับ คันนี้เป็นรถปี 2021 นะครับ 2021 นะครับ เป็นกระบะ แคปตัวสูงนะครับ รุ่น 2.4 NT นะฮะ กับราคานะครับ 639,000 บาท 639,000 บาท กระบะไมล์ 2,000 นะ รถมือสองป้ายแดงดีๆ นี่เองนะครับ กับสภาพนี้นะ บอกเลยนะ สนใจลองมาดูนะครับ นะเอาไปดูกันต่อนะฮะ ดูรถเก๋งกันบ้างดีกว่านะครับ มีอะไรกันบ้าง อันนี้เป็นพี่ใหญ่ของร้านเลยนะครับ กับ Honda Accord นะ 2.0e นะครับ 2.0e ปี 2017 นะครับ คันนี้ราคา 749,000 บาทนะครับ 749,000 บาทนะครับ ใครมองหารถใช้งานนะ ดูภูมิฐานนะครับ ลองมาดูนะ Accord คันนี้นะครับ นะ ไปกันต่อนะฮะ ถัดไปเป็นรถเก๋ง Eco Car กันบ้างนะครับ กับ Toyota Yaris นะ 1.2 G Plus นะครับ 1.2 G Plus นะ คันนี้ได้เบาะหนังมีหน้าจอมาให้เรียบร้อยนะครับ ปี 2019 ราคา 469,000 บาทนะครับ 469,000 บาท เป็นตัวรถเก๋ง 5 ประตูนะครับแฮชแบ็กนะครับ 5 ประตูนะคันนี้ ถัดไปนะครับ Mitsubishi นะครับ Mitsubishi Mirage นะครับ คันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะ รุ่น Limited นะครับ สีออกม่วงๆ แต่ในเล่มบอกว่าสีแดงนะครับ นะคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับ กับราคา 339,000 บาทเท่านั้นนะครับ 339,000 บาทนะครับ สภาพสวยๆกันเลยนะ คันถัดไปนะครับเป็น Mazda 2 นะ Mazda 2 Skyactiv นะครับรุ่น 1.3 High Connect นะครับ 1.3 High Connect หรือว่ารุ่นรองท็อปนั่นเองนะครับ เป็นสีขาวมุกนะ 5 ประตูนะครับ คันนี้ราคา 419,000 บาทนะ 419,000 บาท รถเก๋ง 5 ประตูนะครับ ใครมองหาอยู่ลองมาดูคันนี้ก่อนนะครับ นะอ่ะไปดูกันต่อคันถัดไป คันนี้เป็น Suzuki Swift นะครับ 1.2 GLX นะครับ 1.2 GLX สภาพสวยๆกันเลยนะ ปี 2019 นะครับ กับราคา 459,000 บาท นะ 459,000 บาทนะครับ ได้แม็กใหม่ยางใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ ให้รถโรงพยาบาลไปก่อนนะครับ โอเคดูกันต่อดีกว่านะคันถัดไปนะครับคันนี้เป็น Mazda อ๋อขออภัยพูดผิดนะครับมั่วอีกแล้ว คันนี้เป็น Nissan March นะครับ Nissan March 1.2e นะ 1.2e นะครับ นะสภาพสวยๆนะครับกับราคา 339,000 บาทนะรถปี 2019 นะครับ นะรถปี 2019 339,000 บาทนะครับ นะสนใจลองมาดูนะฮะ ใส่แม็กใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับสีแดงก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ นะใครชอบก็มาดูก่อน ถัดไปคันนี้รถกระบะนะครับรถกระบะนะเป็น D-Max 4 ประตูตัวสูงนะครับเกียร์ออโต้นะคันนี้ปี 16 นะครับกับรุ่น 1.9Z นะครับ 1.9Z นะ ไมล์ 40,000 กว่าโลนะครับการันตีว่าไมล์แท้นะครับนะการันตีว่าไมล์แท้นะครับ นะราคา 619,000 บาทนะครับ 619,000 บาทได้4ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับ ถัดไปเป็นกระบะแคปตัวเตี้ยนะกระบะแคปตัวเตี้ยนะครับ นะรุ่น 2.5Z นะครับ 2.5Z นะ เป็นรถปี 2014 นะครับคันนี้ นะหรือว่าเรียกกันนะตอนนั้นว่า All New D-Max นะครับ คันนี้ราคา 459,000 บาทนะครับ 459,000 บาท นะ ถัดไปนะครับเป็น Nissan Navara นะครับ 2.5e กระบะแคปนะครับตัว Black Edition นะครับสีออกเทาๆนะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับแบบนี้นะ สภาพสวยๆกันเลยนะกับราคานะครับ479,000 บาทนะครับ 479,000 บาทรถปี 2019 นะ นะครับ ถัดไปเป็นรถเก๋งนะกับ Mitsubishi Attrage นะครับ Mitsubishi Attrage นะคันนี้นะครับ รุ่น 1.2 GLS นะครับกับปี 2019 ราคา 389,000 บาทนะครับ 389,000 บาท และถัดไปนะครับเป็น Honda City นะครับรุ่น 1.5V นะ 1.5V นะครับรุ่นกลางนั่นเองนะปี 2014 นะครับกับราคา 339,000 บาทนะ 339,000 บาท ถัดไปเป็น Altis นะครับ Altis รุ่น 1.6G นะครับเครื่องยนต์ 1,600 cc นะครับคันนี้รถปี 2017 นะ ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาท นะ จะหมดแล้วเหลืออีกไม่กี่คันนะครับ คันนี้เป็น D-Max นะปี 2022 นะครับปี 2022 ได้แม็กใหม่ยางใหม่นะครับกระจังหน้าทูโทนแบบนี้นะครับเป็นกระบะแคปตัวเตี้ยสีขาวนะครับ นะราคาอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับ 559,000 บาท นะครับ ถัดไปนะเป็น D-Max 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ 1.9S นะครับ นะคันนี้ปี 2018 นะครับปี 2018 โหลดจะส่งให้เรียบร้อยแม็กใหม่ยางใหม่นะครับราคา 519,000 บาท นะสนใจลองมาดูนะครับ ถัดไปไททันนะครับไททัน นะรุ่น Limited นะครับคันนี้นะดำๆ ตัดสีขาวนะครับนะ Limited ตรงสีดำเยอะๆนะฮะคันนี้ นะปี 2021 นะครับราคา 479,000 บาท นะครับสภาพสวยๆนะกระบะแคปตัวเตี้ยราคาไม่แรงนะครับใครที่สนใจรถปีใหม่ๆก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับไททันนะครับ ถัดไปนะเป็น 4 ประตูตัวสูงนะ กับ Mitsubishi Titan โฉม Generation ที่ 2 นะครับคันนี้ เป็นรถกระบะปี 2017 นะครับเกียร์ออโต้นะ กับเครื่องยนต์ 2,400 นะครับคันนี้ เป็น1ขออภัยครับรุ่น 2.4 GLX Plus นะครับ นะราคา 519,000 บาทนะ4 ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับสนใจลองมาดูนะมีหลังคา แคริบอยด้วยนะครับ ถัดไปคันนี้ D-Max เก่ากันบ้างนะครับ คันนี้เป็นรุ่น เครื่องยนต์ 3,000 นะครับ VGS Turbo นะครับเป็น 4 ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับ นะรุ่นซูเปอร์ไทเทเนียมนะครับ รถกระบะ 4 ประตูตัวปี 2010 นะครับ ราคา 419,000 บาทนะ สภาพสวยมากนะครับ ย้ำว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ วิ่งน้อยด้วยไมล์120,000เองนะครับ ประมาณ120,000นะครับ เน้นจอดนะ ไม่ค่อยเน้นขับนะครับนะรถ หลายปีแล้วแต่วิ่งน้อยอยู่เลยนะครับ นะอ่ะถัดไปนะครับคันนี้ Vigo Champ นะครับ Vigo Champ 4 ประตู ตัวเตี้ยนะครับ 4 ประตูตัวเตี้ยปี 2014 นะครับ กับรุ่น 2.5e นะครับ นะ เป็นรถกระบะ เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทนะ 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ ด้านหลังหลังคามีแอร์ด้วยนะครับ มีที่นั่งเรียบร้อยนะครับ ด้านหลัง นะ ใครอยากเอาไปวิ่ง ทุกคนนะครับ ก็ใช้คันนี้ได้เลยนะ ไม่ผิดกฎหมายด้วยนะครับ เพราะว่าป้ายทะเบียนเป็นสี ฟ้านั่นเองนะครับ เป็นรถบรรทุกคนนะครับ อ่ะไปดูกันต่อสุดท้ายแล้วนะฮะ นะคันนี้นะครับเป็น D-Max เก่านะฮะ D-Max เก่า นะครับ เป็นกระบะแคปตัวเตี้ยนะครับ กระบะแคปตัวเตี้ยใส่ล้อแม็กเรียบร้อยนะฮะ นะครับ นะสภาพสวยๆเช่นกันนะครับคันนี้ปี 2012 นะครับ เป็นรุ่น 2.5 SLX นะครับ 2.5 SLX นะครับ กับราคานะ 369,000 บาทนะครับ 369,000 บาท นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะพาดูอัปเดตสต็อกนะครับว่ามีรถอะไรขายบ้างนะครับ ใครที่สนใจก็ลองเข้ามาดูกันนะครับ เปิดทุกวันนะ 9 โมงเช้านะครับ ถึง 6 โมงเย็นนะครับ สนใจก็แวะเวียนกันเข้ามาดูมาชมกันนะครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายในการออกรถ รถมีการตรวจเช็คสภาพจากบริษัท Good Inspection นะครับ มั่นใจได้ในเรื่องคุณภาพนะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับ ไม่ยากนะครับ ขอแค่คุณเอกสารครบเรียบร้อยนะครับ อาชีพของคุณ สามารถตรวจสอบได้นะครับ นะไม่สะดวกมาเซ็นที่ร้านเราเรามีบริการไฟแนนซ์ต่างจังหวัดนะครับ ไปเซ็นได้ถึงบ้านถึงที่ทำงานนะครับ ตามลูกค้าสะดวก นะครับ ผลอนุมัติผ่านไม่สะดวกรับรถเอง มีบริการส่งรถให้ฟรีถึงบ้านนะครับ ไม่ต้องเสียตังค่าขนส่งด้วยนะ ทางเราเป็นคนจ่ายนะครับ นะ อำนวยความสะดวกให้กันแบบนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อเรามานะครับ ตามเบอร์โทร ที่โชว์และกันนะครับนะตามสื่อนั้นๆนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ